ผมดรเกรียงพล พัฒนรัตน์รับราชการ นะครับแล้วก็ได้ สร้างบ้าน เพิ่งขึ้นบ้านใหม่มาคือบ้านที่เรา ทำขึ้นใหม่เนี่ยนะฮะผมและครอบครัวคิดว่า มันควรจะเป็นบ้านที่ มี ความสุขอยู่สบายมีความอบอุ่น แล้วก็ เหมาะสมกับ ภูมิอากาศแบบไทยๆประเทศไทยของเราซึ่งเป็นภูมิอากาศแบบร้อน แล้วก็แบบก็เป็นแบบที่ค่อนข้างทันสมัยก็จึงได้เลือกแบบบ้านเป็นลักษณะของแบบโมเดิร์นคลาสสิก คือลักษณะบ้านแบบไทยๆเราเนี่ยเราอยากได้บ้านที่มีการถ่ายเทอากาศที่ปลอดโปร่งนะฮะมันก็มีความจำเป็นว่าเราจะต้องเปิดหน้าต่าง ของตัวบ้านแน่นอนที่สุดนะฮะ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดแอร์ได้ทั้งวันทั้งคืน เพราะมันก็คงจะไม่ประหยัดขณะเดียวกันก็ เราก็อยากจะ ได้รับ อากาศแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นมุ้งลวดเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเข้ามาเป็น เฟอร์นิเจอร์ที่เข้ามาเสริมกับตัวบ้านแต่นี้เรามาดูมุ้งลวดแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นกันมาเนี่ยก็เป็นมุ้งลวดที่ ที่ผมว่ามันเป็นลักษณะมุ้งลวดที่ไม่ไม่สวยงามนะฮะแล้วก็ไม่มีความคงทนพอใช้ไปได้สัก ระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดความชำรุด เสียหาย แต่เมื่อมาเจอ มุ้งลวดของ winseal เนี่ย ผมก็มีความถูกใจเพราะเนื่องจากว่าเป็นมุ้งลวดที่มีการดีไซน์มีลักษณะเป็นนวัตกรรมสมัยใหม่ นะสอดคล้องกับลักษณะบ้านแบบโมเดิร์นคลาสสิกของบ้านผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเอามาติดตั้งแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดประโยชน์ที่สอดคล้องก็คือเข้ากับตัวแบบของบ้านและขณะเดียวกันเนี่ยก็สะดวกสบายในการที่เปิดปิดมุ้งลวดอยู่ทุกวันแล้วก็มีลักษณะที่คงทน ถาวรมากกว่ามุ้งลวดแบบเก่าๆตั้งแต่ได้มีการติดตั้ง winseal มาเนี่ยก็รู้สึกสะดวกนะฮะ ไม่ต้องมีเสียงโครงเครงโครงเครงของโลหะกระทบกระแทกกันนะฮะสามารถเปิดหน้าต่างได้สะดวกนะฮะแล้วก็ปิด เจ้ามุ้งลวด winseal นี้ได้อย่างง่ายดาย และเชื่อว่าลักษณะเช่นนี้มันก็เกิดทำให้มีความคงทนอยู่ในตัวไม่เกิดชำรุดอะไรได้ง่ายๆนะครับ service ของบริษัท winseal เนี่ยผมก็เข้าใจว่าเป็นบริษัทที่ เห็นลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญนะการบริการการพูดคุยการติดต่อนั้นค่อนข้างที่จะสะดวก ง่ายดายนะฮะ และขณะเดียวกันเนี่ยผมก็คิดว่า สำหรับท่านเจ้าของบ้าน อื่นๆเนี่ย ถ้าอยากจะได้มุ้งลวดซึ่งมีลักษณะของความคงทนสะอาดมีลักษณะเป็นการดีไซน์ที่ทันสมัยเนี่ยผมว่า winseal นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ